สวัสดีค่ะ ทำไมต้องกินขนุนกันในตอนนี้ เรามารู้จักขนุนกันนะคะ ขนุนมีชื่อสามัญว่าจังฟรุต จัดอยู่ในวงขนุนนะคะ เรามารู้จักสรรพคุณของขนุนกันเลยนะคะ ขนุนมีส่วนช่วยในการบำรุงโลหิต ทำให้เลือดเย็น ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ บำรุงร่างกาย มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยป้องกันและรักษาการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ช่วยแก้กระหายน้ำ ช่วยในการรักษาหรือลดน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยระงับประสาท หรือแก้ลมชักได้นะคะ ใบขนุนนำไปเผาเป็นถ่านนะคะ แล้วก็นำมาบดให้ป่น ผสมกับปูนใส ใช้หยอดหู แก้อาการปวดหูหรือเป็นหูน้ำหนวกได้นะคะ ใบของขนุนละมุดนะคะ ถ้านำไปต้มจะช่วยแก้อาการท้องเสียได้ค่ะ เมล็ดขนุนสามารถแก้อาการปวดท้อง เมล็ดขนุนแก้อาการปวดท้องได้ เป็นยาระบายอ่อนๆ ใช้สมานลำไส้ได้นะคะ ไส้ในของขนุนละมุดนะคะ สามารถการแก้อาการตกเลือดได้ ช่วยในการขับพยาธิ ใช้ทาแผลแก้บวมอักเสบได้ ช่วยแก้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ช่วยแก้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบที่เกิดจากการมีแผลหรือมีหนองที่ผิวหนังได้นะคะ และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และที่สำคัญยังช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวได้ด้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของขนุนกันนะคะ เม็ดขนุนช่วยบำรุงน้ำนม ขับน้ำนมได้ ใช้เนื้อหุ้มของขนุนนี้นะคะ นำมาหมักเหล้าได้ด้วย แก้อาการเมาสุรา แก่นของต้นขนุนนะคะ ใช้นำมาทำสีย้อมผ้าได้ ที่นิยมมากที่สุดก็คือการนำมาย้อมจีวรพระนะคะ เพราะว่าจะได้สีน้ำตาลแก่ เนื้อไม้ของต้นขนุนนะคะ สามารถนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ และและยังทำเป็นเครื่องดนตรีได้ด้วยค่ะ เมล็ดและยวงของขนุนนะคะ สามารถนำมารับประทานได้ เนื้อขนุนสุกสามารถนำมารับประทานได้ และสามารถทำเป็นขนมได้หลากหลายชนิดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือขนุนอ่อนนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนผสมของการประกอบอาหารได้ เช่น ส้มตำ ตำมะหนุน แกงขนุน ยำ หรือขนุนอบกรอบนะคะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของขนุนกันนะคะ ขนุน หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับพลังงาน เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ทีเดียวค่ะ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เส้นใย ไขมัน น้ำตาล โปรตีน วิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน ลูทีน และซีแซนทีน วิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และ เก้า นะคะ วิตามินซี วิตามินเค แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และสังกะสีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมทไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ